ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรากลับมาดูประเด็นสาระความรู้ในวันนี้คงต่อเนื่องจากประเด็นเมื่อวานนี้คือในวันเสาร์พี่น้องเกษตรกรจะได้ยินอยู่คำหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของสารไบโอสติมูเลนต์ หมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่าเราจะพยายามที่จะเอาสารจากธรรมชาติเนี่ย มาให้กับพืชให้กับทุเรียนของเราเพื่อให้ทุเรียนของเรานั้นได้รับ สารเหล่านี้เพื่อที่จะไปกระตุ้นไปส่งเสริมการเจริญเติบโตในสภาวะที่พืชเองนั้นอาจจะไม่ปกติ คำว่าไม่ปกติหมายความว่าอย่างไรอาจจะขาดแคลนอาหารอาจจะเกิดความเครียดอาจจะเกิดจาก สิ่งที่เป็นปัจจัยสิ่งแวดล้อมเช่นร้อนแล้งหนาวหรือ เกิดจากการใช้ปัจจัยหรือเกิดจากการกระทบต่างๆในความหมายของคำว่า biostimulant นั้น ก็คือการใช้สิ่งที่เป็นธรรมชาติ ทีนี้ในกระบวนการที่ผมได้นำเรียนเมื่อวานนี้นะครับก็คือเรื่องของการใช้ จุลินทรีย์ใช้เชื้อราใช้สารบางชนิดที่เป็นประโยชน์เนี่ยไปกระตุ้น คือจุลินทรีย์เหล่านั้นจะไปกระตุ้น ทำให้เกิดการ ย่อยสลายเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สร้างสารขึ้นมาเป็นสารที่มีคุณลักษณะในการที่จะไปสนับสนุนหรือส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช โดยในส่วนของการที่เราจะนำมานั้นก็จะมาจากสิ่งมีชีวิตก็คืออาจจะมาจากพืชก็ได้หรือจะมาจากสัตว์ก็ได้ บางครั้งในส่วนของการใช้จุลินทรีย์หรือเชื้อราหรือสารบางชนิดไปกระตุ้นนั้นเขาก็จะไปทำหน้าที่ ย่อยสลายอย่างบางครั้งเราอาจจะได้ยินในโลกของสื่อโซเชียลในปัจจุบันนะครับเช่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะไรประมาณนั้นคือนี่ยกตัวอย่าง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเข้าใจคือมันจะต้องเป็นวิทยาศาสตร์ และเป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปทำความเข้าใจว่าในส่วนของจุลินทรีย์เหล่านั้นในกระบวนการผลิตเนี่ยมันผลิตขึ้นมาแล้วได้สารอะไรสารเหล่านั้นเข้าไปทำหน้าที่อย่างไร ประเด็นใน หลักการสำคัญ ที่ผมอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพก็คือว่าเมื่อเราเอาสารที่เป็นกลุ่มของ biostimulant เนี่ยมาใช้หรือมาให้กับพืช พอมาให้กับพืชเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดความสมบูรณ์คือกระตุ้นให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตใน เป็นปกติ ยกตัวอย่างเช่นเอา ร้อนแล้งหนาว กรณีเหล่านี้เป็นปัจจัยทางธรรมชาติก็เป็นส่วนหนึ่ง เมื่อเขาเป็นเหมือนกับพลังงานเป็นสารกระตุ้นเป็นส่วนที่จะไปเพิ่ม การแตกตัวของเซลล์ไปกระตุ้นการทำงานของเซลล์ มันก็จะให้สิ่งที่มีชีวิตที่เล็กที่สุดเนี่ย มีชีวิตอยู่แล้วพืชก็เจริญเติบโตได้ ในอีกกรณีหนึ่ง บางครั้งเราอาจจะ ดูในเรื่องของการป้องกันหรือในการควบคุม ศัตรูพืช โดยเฉพาะในเรื่องของโรคพืชหรือในเรื่องของแมลงก็แล้วแต่ครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยากจะนำเรียนว่า ในกลุ่มของสารเหล่านี้เนี่ย บางครั้ง เขาก็จะเป็นพลังงานเป็นพลังงานในเรื่องของ อะมิโนโปรตีนเป็น บางเป็นแอลอะมิโนบางครั้งก็จะย่อยสลายจนเป็นสารที่เป็นกลุ่มพลังงานเป็นเปปทีนเป็น ไลซีนเป็นอะไรก็แล้วแต่อันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่เป็นรายละเอียด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเองอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจก็คือว่า พืช ในลักษณะของการที่เขาจะเจริญเติบโตได้ เขาก็ต้องมีความสมบูรณ์ และเมื่อในส่วนของ ความสมบูรณ์หรือแรงกระตุ้นเหล่านั้นไปส่งเสริมหรือไปกระตุ้นให้พืชเจริญเติบโตเขาก็จะมีเรื่องของ ภูมิต้านทาน ในด้านของโรคพืชนี่นะครับอยากจะอธิบายให้ลึกลงไปกว่านี้อีกว่าจริงๆแล้ว ในส่วนของพืชหรือไม้ผลของเราเนี่ยเขาจะมีระบบอยู่ เป็นระบบป้องกัน คือเราต้องเข้าใจนะครับว่าเป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อนั้นเข้าสู่ ตัวพืชของเขาเอง อ่ะพูดกันภาษาอย่างเราง่ายๆอ่ะอย่างทุเรียนเนี่ยเขาก็จะต้องมีระบบมังคุดหรือเงาะหรือลองกองหรือพืชอะไรก็ต้องมีระบบในการป้องกัน ทีนี้ในการป้องกันเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากอะไร ก็คือเกิดจากกลไกที่เขาสร้างขึ้นมาเอง สร้างขึ้นมาจากอะไรสร้างขึ้นมาจากสภาพของพืชแต่ละชนิด เช่น การสร้างผนัง ของไขของผิวพืช ให้แข็งแรง ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างกรณีของมังคุดเนี่ย มังคุดเขาจะมีไข่หรือมีแว็กที่ค่อนข้างจะหนา บางครั้งเขาก็จะมีขน มีขนในลักษณะที่ป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมนั้นเข้ามาสู่ในตัวของพืชเอง บางครั้งเขาก็จะมีส่วนที่ไป สร้าง ตัวป้องกันในลักษณะที่ไม่ให้ เชื้อหรือไม่ให้ศัตรูพืชเข้าไปทำลาย หรือทำให้เซลล์ของพืชมีความแข็งแรง เพราะมีความแข็งแรงเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้แมลงท่านอาจจะได้ยินนะครับ <laughs> โฆษณาบางอย่างเขาบอกว่ากัดไม่ได้ฟันมันหัก ก็คือเรื่องของคุณคุณสมบัติในเรื่องการให้ธาตุอาหารต่างๆการให้แคลเซียมการให้ซิลิก้าอะไรประมาณนี้ อันนี้คือกลไกส่วนหนึ่งที่เป็นการป้องกันโดยตัวพืชเองในแต่ลักษณะ ส่วนในด้านของกรณีถ้าสมมุติว่ามันมี ศัตรูพืชเนี่ยเข้าไป พอเข้าไปในส่วนของ ตัว พืชนั้นคือหมายความว่า มีเชื้อรามีแบคทีเรียมีโรคเข้าไปที่ตัวใบพืช ใบพืชจะได้รับการรู้สึก และได้รับการกระตุ้น ในการกระตุ้นตรงนี้เนี่ยพืชก็จะต้องสร้างสิ่งขึ้นมาต่อสู้ทันที ถ้าไม่มีศัตรูเข้าไป อย่างเช่นเชื้อราไม่เจาะเข้าไปที่ใบแมลงไม่ได้เจาะ กัดที่ใบ เขาก็จะอยู่เป็นภาวะที่เป็นปกติ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่มันมี ศัตรูอย่างเช่นเชื้อราเนี่ยเจาะลงมาที่ใบของไม้ผลหรือของพืช เขาก็จะเกิดการถูกการกระตุ้นและเขาก็จะสร้างสารขึ้นมาทันทีมาต่อสู้ ในการต่อสู้ตรงนี้เนี่ยความต้านทานของเอ่อแต่ละพืชคืออย่างเมื่อเรายกตัวอย่างทุเรียนนี่แหละในแต่ละสวนก็จะต้องแตกต่างกัน ในความหมายของการแตกต่างกันตรงนี้นะครับ ต้องเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่มีผลมาจากอะไรบ้างผลมาจากกรณีต้นที่มีความสมบูรณ์คือเขามีการสะสมพลังงานพลังงานที่สำคัญก็เป็นพวกอะมิโนโปรตีนที่จะต่อสู้กับโรคได้ เขาจะต้องมีการ ยับยั้งการลุกลามของเชื้อ พลังงานที่จะเอามาต่อสู้หรือมายับยั้งเนี่ยมันจะต้องมีความเข้มข้นพอนั่นหมายความว่าพืชที่มีความสมบูรณ์ย่อมมีภูมิต้านทานมากกว่า พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ คือพลังงานที่จะมาต่อสู้กับเชื้อที่เจาะเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะต้องมีความเข้มข้นมีปริมาณที่พอ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องมีการสะสมเอาไว้ ในทุกส่วนของพืช เมื่อมีศัตรูเจาะเข้ามาปั๊บเขาก็จะรีบระดมกำลังพลเข้าไป แล้วก็ไปจับเอาในส่วนของเอ่อ ตัวเชื้อหรือสิ่งแปลกปลอมตรงนี้เข้ามา เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่อยากจะอธิบายว่า ในส่วนของตัวพืชเอง เขาจะมีกลไกในการต่อสู้กับเชื้อราที่เข้ามาสู่ใบ สมมติว่ามันมีเชื้อราอย่างราใบติดรา โรคใบจุดโรคแอนแทรคโนสเจาะมาที่ใบเนี่ย เราจะพบว่าในตัวทุเรียนหรือในพืชเองเนี่ยเขาจะสร้างสิ่งที่ อธิบายไว้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ผมเคยนำเรียนในรายการนะครับความจริงแล้วมันไม่ใช่มหัศจรรย์มันเป็นพฤติกรรมเป็นเรื่องของพืช ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่ากลุ่ม ธาตุอาหารคือกลุ่ม ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมเนี่ยกับในกลุ่มของพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโนในเรื่องของสารไบโอสติมูแลนต์หรือสารพลังงาน ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมาสะสมอยู่ในพืชอยู่ในใบก่อนพอมีศัตรูเจาะเข้ามาปั๊บ เขาก็จะเกิดการต่อสู้ในประมาณห้าทิศทาง อย่างเช่น บางครั้งเราไปเห็นที่ใบทุเรียนเป็นรูจุดอยู่ แต่มันก็ไม่ลุกลาม มันเป็นรูจุดอยู่เป็นแผลสีน้ำตาล แต่ไม่ลุกลาม นั่นคือกลไกอันหนึ่ง เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยเราเห็นแผลที่ใบเป็นจุดสีเขียวเข้ม นั่นคือการต่อสู้คือการสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมา แล้วไม่ให้โรคเนี่ยซึมซับเข้าไปได้ ถ้ายิ่งใบแก่เขาก็ยิ่งมีภูมิต้านทานมาก เอายกตัวอย่างเช่นแอนแทรคซิโนดเป็นจุด โปรมอปซิดเป็นจุด แล้วก็ไม่สามารถลุกลาม นั่นหมายความว่าใบทุเรียนเขาสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมา กันไว้ไม่ให้เชื้อเนี่ยเข้าไป อันนั้นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งครับ เขาจะสร้างเซลล์ขึ้นมา บางครั้งเนี่ยเขาจะสร้างเซลล์ขึ้นมาครอบเชื้อไว้เลย ไอ้พลังงานที่เขานำมาใช้ในการสร้างเซลล์นั้นก็คือเป็นพลังงานที่เราได้จากการใช้ปัจจัยในกลุ่มของธาตุอาหารต่างๆ พลังงานในรูปของกรดอะมิโน กลุ่มสารไบโอสติมูเลนต์ต่างๆ หลังจากนั้นถ้าเกิดกรณีเชื้อที่เราแยกแตกออกไปอีก เชื้อเหล่านี้อาจจะรุนแรงกว่า ถ้ารุนแรงกว่าแล้วเราจะใช้อะไร ตัวพืชเองเนี่ยนะครับ เขาก็จะสร้างสารขึ้นมา เขาเรียกว่าสร้างสารที่เป็นกลุ่มของไซโตพลาซึม คือในรายละเอียดในเซลล์ตอนนั้น มันจะเจาะเข้าไปในเซลล์พืช เซลล์ก็จะสร้างสารไซโตพลาซึมขึ้นมา มาต่อสู้ พอต่อสู้เสร็จก็จะทำให้เชื้อเหล่านี้ ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตหรือแทรกซึมเข้าไปในเซลล์ได้ บางครั้งอาจจะอีกลักษณะหนึ่งคือหมายความว่าพอมีเชื้อมาเจาะอยู่ที่ใบ พอมาเจาะอยู่ที่ใบเสร็จใบก็จะสร้างสารพลังงานขึ้นมา แล้วทำเนื้อเยื่อตรงนี้เนี่ยให้ตายโดยฉับพลัน ก็เหมือนกับที่เราเห็นเป็นรูจุด จุดเชื้อโรค ขอบขอบรอบรอบนอกเป็นแผลสีน้ำตาล เชื้อก็ไม่ลุกลาม อันนี้ก็คืออีกลักษณะหนึ่งที่เรียกว่าสร้างสารขึ้นมาทำให้เซลล์นั้นตาย พอเซลล์ตาย เชื้อไม่มีอาหาร เชื้อไม่มีอาหารที่จะเข้าไปขยายพันธุ์ เชื้อก็เจริญเติบโตไม่ได้ เชื้อก็ตายไปเอง และในศาสตร์อันที่สูงสุดอีกอันหนึ่งก็คือ เมื่อมีเชื้อเข้าไปเนี่ย เชื้อจะเจริญเติบโตได้เข้าไปในพืช มันจะต้องเป็นสารที่เขาเรียกว่าเป็นลึกๆนะครับ เขาเรียกว่าแอนติเจนที่มันแตกต่างกัน ถ้ามันเป็นชนิดเดียวกันก็คือพวกเดียวกัน ถ้าเป็นพวกเดียวกันมันไม่ทำลายครับ เพราะฉะนั้นพืชก็จะสร้างสารขึ้นมาชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่าแอนติเจน เป็นสารที่อยู่ในกลุ่มของพืชที่ผลิตขึ้นมา แล้วก็จะทำให้เชื้อราที่มันแทรกเข้ามาเนี่ยไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ เพราะมันเป็นพวกเดียวกัน นี่คือกลไก เพราะฉะนั้นในส่วนของสิ่งที่กำลังจะอธิบายต่อก็คือว่าสิ่งที่พืชได้สร้างสารเหล่านี้รวมๆเนี่ยเราก็เรียกว่าไฟโตอะเล็กซิน ไฟโตอะเล็กซินก็คือสารอินทรีย์ที่พืชสร้างขึ้นมา แต่ต้องสร้างขึ้นมาหลังจากไหนหลังจากที่พืชติดเชื้อแล้วหมายความว่ามีเชื้อเข้าไปแล้วมันก็จะสร้างไฟโตอะเล็กซินขึ้นมา แล้วเชื้อสารไฟโตอะเล็กซินนั้นก็จะเข้าไปครอบงำไปยึดไปต่อสู้กับในส่วนของเชื้อราที่จะเข้ามาทำลาย นี่คือประเด็นเพราะฉะนั้นในส่วนของกรณี การที่ เมื่อเชื้อเนี่ย เข้ามาสู่ในใบพืชหรือในใบทุเรียนสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ประการแรก ก็คือภูมิต้านทาน ในห้าขั้นตอนตัวอย่าง แล้วแต่ชนิดที่เขาจะสร้างขึ้นมา พลังงานที่นำมาใช้ ก็จะเป็นพลังงานรูปที่เป็นอะมิโนโปรตีนจากที่เราให้ไปหรือสารในการกระตุ้น สารที่เป็นเรื่องสำคัญที่เป็นภูมิต้านทาน ที่เราเรียกว่า พลังงานเหล่านี้ก็คือในกลุ่มของลักษณะจะเป็นสารฟีนอล ฟีนอลคืออะไรฟีนอลก็คือสารที่เกิดจากการรวมตัวของเราอะมิโนโปรตีน amino acid ซึ่งจะอะมิโนนั้นจะมาจากพืชก็ได้จะมาจากสัตว์ก็ได้จะมาจากการผลิตเทียมเป็นอะมิโนหรือจะเป็นการสกัดหรือจะมาจากสารในกลุ่มของจุลินทรีย์ ได้ทั้งนั้นครับ มันก็จะมากระตุ้นให้เกิดการ โดยการไปครอบงำไปหยุดการทำลายของเชื้อราที่เป็นสาเหตุโรคพืช ประเด็นที่ผมเองนั้นอยากจะนำเรียนอธิบายนอกจากพลังงานเรื่องของ amino acid อะมิโนโปรตีนสารในกลุ่มของ biostimulant อะไรต่างๆนั้น ให้เข้าใจว่าเราให้ไปกับพืชก่อน แล้วเขาไปสะสมในปริมาณที่มากและเมื่อมีเชื้อสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเขาก็จะรวมตัวเข้าไปทำลายด้วย สารที่เราเรียกว่าฟีนอล ทีนี้ประเด็นมันอีกเรื่องหนึ่งครับที่เราต้องเข้าใจว่าในเรื่องของสารเคมีบางชนิด มีคุณสมบัติอีกคุณสมบัติหนึ่งเขาเรียกว่าความเป็นพิษต่อเชื้อราเอาถ้าอย่างนั้นก็สารเคมีในการป้องกันโรคพืชใช่ไหมถูกต้องครับ สารเคมีในการใช้ในการป้องกันจัดเชื้อราเนี่ยมันผมอธิบายไว้แล้วในทุกๆความรู้ที่ผ่านมาว่าไม่มีสารเคมีตัวไหนครับไปฆ่าเชื้อราให้ตายโดยฉับพลันเพียงแต่เขามีกลไกในการไปควบคุมเชื้อราที่เป็นสาเหตุโรคพืชอาจจะไปหยุดการขยายพันธุ์อาจจะไปทำลายแหล่งโปรตีนอาจจะไปนู่นไปนี่ในศัพท์ภาษาเขาเรียกว่า elicitor มันเป็นเรื่องที่จะทำให้เชื้อราหยุดการเจริญเติบโตหยุดการขยายพันธุ์หยุดทุกอย่าง ก็เป็นกลายเป็นกลุ่มของการควบคุม ฉะนั้น ในกลุ่มของตัวนี้จึงเป็นเรื่องของสารเคมีที่จะนำมาใช้ กรณีที่พี่น้องเกษตรกรท่านเป็นผู้ที่สนใจศึกษาความรู้ในด้านของสารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคพืชนั้น เราต้องเข้าใจนะครับว่า เชื้อ ชนิดใด สารเคมีแต่ละกลุ่มแต่ละตัวก็ย่อมจะมีหน้าที่ในการไปหยุดการควบคุมไปหยุดการขยายพันธุ์ไปทำลายแหล่งพลังงานหยุดการขยายของเชื้อราโรคพืชตามชนิดของเชื้อเหล่านั้น อย่างเรามีปัญหาด้านไฟทอปธอราเราก็จะมีกลุ่มฟอสเอทิลอลูมิเนียมมีเมทารักซิลมีตัวในส่วนของเบนาแล็กซิลมีในส่วนของฟอสฟอริกมีในส่วนของฟอสโฟนิกอันนี้คือยกตัวอย่างแต่ถ้าเรามีปัญหาในด้านของตัวฟิวซาเรียมก็จะเป็นเรื่องของไตรอะโซนนะครับไซโปโคนาโซนโปรฟิโคนาโซน ทีบูโคนาโซนหรืออะซอกซิสโตรบิน คือประเด็นเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องของชื่อสามัญที่มีคุณสมบัติในการควบคุมเชื้อราแต่ละชนิด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเองอยากจะนำเรียนให้เกิดเห็นความเข้าใจครับมีประเด็นคำถามน่าสนใจว่าแล้วสารเคมีในกลุ่มเหล่านี้ปัจจุบันเนี่ยเราจะเรียกเป็นกลุ่ม กลุ่มห้ากลุ่มหกกลุ่มเจ็ดกลุ่มสี่กลุ่มเหล่านั้น ประเด็นคือทำให้เรานั้นสามารถที่จะเรียนรู้ความเข้าใจว่า แต่ละกลุ่มนั้นคือกลไกในการเข้าไปควบคุมศัตรูพืช จะเป็นโรคหรือเป็นแมลงหรือแบคทีเรียก็แล้วแต่อันนี้คือเป็นกลุ่มที่มีคุณสมบัติในกลไกแต่ถามคำถามซึ่งบางท่านอาจจะได้รับคำตอบมาแล้ว สารเคมีกลุ่มเดียวกัน ชื่อสารออกฤทธิ์เหมือนกัน คุณสมบัติและผลประสิทธิภาพในการใช้เหมือนกันหรือไม่ผมตอบได้เลยครับว่าจากประสบการณ์ เราตอบได้เลยว่าไม่เหมือนกันโดยเด็ดขาด คือหลายท่านอาจจะได้ยินและได้ฟังว่าเหมือนกันแต่ผมเรียนครับว่าจากประสบการณ์เราทำงานตรงนี้มากว่า สี่สิบ ปี ย้อนข้อมูลไปให้เห็นได้ครับว่า ในสารแต่ละชนิดเนี่ยเขาจะมีสิ่งต่างๆที่ ซ่อนเร้น อยู่ภายในเพื่อที่จะทำให้สารออกฤทธิ์มีประสิทธิภาพสูงสุด เรื่องนี้หากมีเวลาก็จะนำมาอธิบายให้เกิดความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งแต่ย้ำว่า กลุ่มเดียวกัน สารออกฤทธิ์เดียวกันใช้ในการควบคุมศัตรูพืชได้เท่ากันหรือไม่คำตอบคือไม่เท่ากันแน่นอนครับเรามาสรุปในช่วงท้ายรายการวันนี้ครับผมนำเรียนว่าสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรให้ไปกับทุเรียนให้กับไม้ผลให้กับพืชเนี่ย มันไม่ใช่เป็นผลแค่การบำรุงอย่างเดียวนะครับมันจะมีผลต่อการส่งเสริมการเจริญเติบโต และเป็นผลต่อการสะสมความสมบูรณ์เมื่อความสมบูรณ์เหล่านั้น อยู่ในการสะสมที่เพียงพอก็ย่อมมีภูมิต้านทานต่อในส่วนของเอ่อสิ่งที่จะแปลกปลอมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโรคพืชเป็นเชื้อราเป็นแบคทีเรีย เขาก็จะต่อสู้ได้ซึ่ง สารเหล่านี้มาจากกลุ่มธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมสารในกลุ่มพลังงานนะครับจะเป็นสารในกลุ่มของไบโอสติมูแลนต์จะเป็นในกลุ่มของแอลอะมิโนหรือจะเป็นในกลุ่มของอะโทนิกนั่นคือสิ่งที่เราควรจะต้องทำความ เข้าใจกับใน กลไกตรงนี้ด้วย สำหรับวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ